เปิดโฉมหน้าน้องสาวแท้ๆ เอมมี่มรกต เปิดความลับเห็นว่าเคยทะเลาะกับพี่หนุ่มจนเคยจะเลิกกัน เพราะเรื่องที่เอมมี่อยากจะมีลูก อันนั้นน่าจะเป็นปีที่ 7 ที่คบกัน 7 ปีอาถรรพ์เลย เหมือนเราคุยกัน เราก็บอกเลยว่าอยากมีลูกอยากแต่งงาน มีลูกที่ห่างจากพี่หนุ่ม 13 ปี แต่ตอนที่เราทะเลาะกัน เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ มี่คุยกับเขาก่อนเลยว่าโอเค ถ้าเรามี plan ที่จะแต่งงานกัน ต้องมีลูก ฉันอยากแต่งงานกับผู้ชายที่มีลูกกับฉัน แล้วเขาก็ไม่ใช่แบบเขา ซึ่งเขาก็ยืนหยัดหนักแน่นมากว่าที่จะไม่มีลูก แต่เราก็ยืนหยัดมากที่จะมี และด้วยความที่เขากับมี่ตอนนั้นหัวแข็งพอๆกัน มี่จำได้เลยว่าเราทะเลาะกันแล้วก็เชิดใส่แล้วมี่ก็ไปเลย ถามว่าเราเชิดใส่เพราะเราคิดว่าเราต้องใช้สิ่งนี้ต่อรองหรือเปล่า หรือเพราะว่าเราจะต้องรีบไปหาคนที่จะทำให้ความใฝ่ฝันของเราเป็นจริง ถามว่าตอนนั้นเสียดายไหมที่คบกันมา 7 ปี ตอบได้เลยว่าไม่ เพราะว่าเขาไม่ยอมมีลูก เราก็อยากมีลูกตั้งตอนนั้นก็คือเลิกกันจริงจังไปเลย แต่หลังจากนั้นเรารู้สึกไม่ได้แล้วว่าเราต้องสวยเพื่อให้คนอื่นมาจีบ เพื่อเราจะได้สมหวังในการแต่งงาน แล้วเราก็ได้สมหวังในการมีลูก ที่จำได้คือพอเพื่อนไปขุดเราออกมาเราก็คือไปเที่ยวเลย แต่พอเรามองย้อนกลับไปก็เป็นเรื่องที่ตลกมาก เพราะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ หลังจากที่ผ่านมาหลายคนก็ทราบกันแล้วว่าหลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการในช่วงค่ำคืนของวันจันทร์นั้น ทางนี้บางสื่อได้เสนอภาพที่มีตำรวจหญิง ซึ่งเป็นสัญชาติไทยได้เข้าร่วมพิธีการดังกล่าว ซึ่งก็คือแคทลียา น้องสาวของเอมมี่มรกต เรียกได้ว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวแม่ลูกหนึ่ง เอมมี่มรกตแสงทวีปสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพน้องสาวแท้ๆน้องแคทในขณะที่เป็นตำรวจหญิงที่ประเทศอังกฤษถูกเลือกให้ไปร่วมขบวนอันยิ่งใหญ่